กลับมาอีกแล้วนะครับกับงานกาชาดปีนี้ก็วันนี้ผมจะพาไปดูเมนูลับ จริงๆก็ไม่เชิงเมนูลับหรอกแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นมีใครเขารีวิวกันเท่าไหร่ครับ อันนี้คือเป็นซอฟต์เสิร์ฟกะทิสดของชาวเกาะนะครับ วิธีมาก็คือสมมุติถ้าเราลงที่สถานีสวนลุมเนาะเราเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ไม่นานครับก็จะเจอเป็นบูธของ ทางของชาวเกาะครับ ตัวนี้ครับเป็นซอฟต์เสิร์ฟมันจะมีความหวานหวานมันๆพอดีคือแบบเนื้อแน่นมากครับ รสชาติคือแบบผมบอกเลยว่าดีมาก ปีก่อนผมมาซื้อแล้ว แล้วก็มันดีจริงๆครับ แล้วปีนี้เขาก็มาตั้งขายอีก ผมก็งงครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยมีใครรีวิวกันเท่าไหร่ คือไปรีวิว อาหารอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัวซอฟต์เสิร์ฟตัวนี้ครับผมแนะนำเลยครับ คือถ้าสั่งเป็นโคนก็ 20 บาท ถ้าสั่งเป็นถ้วยก็ 30 บาทนะครับ สามารถใส่เครื่องอะไรต่างๆได้ด้วย แต่ว่าผมชอบที่